มวยมันน้อยไง
มวยมันน้อยไง
งานแล้วนะครับหลังจากที่คณะกรรมการเปิดงานเสร็จ ก็จะทำการแสดงนะครับสามทุ่มสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่วงนี้ เราขายบัตรสองข้างทางนะครับสองข้างทาง ท่านที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับมาฝั่งนี้ได้นะครับมาฝั่งนี้ แดงโชว์นะครับ
วันนี้คนน่าจะเต็มสังกะสีครับ
ซื้อฝั่งนี้นะครับได้ทั้ง มวยนะครับแล้วก็ ส่วนนักมวยนะครับนักมวยนะครับทางนี้เลยนะครับเช็คมวยมาไม่มานะครับ นักมวยมารายงานตัวพร้อมกับพี่เลี้ยงนะครับพร้อมที่จะเข้างานนะครับ ด้วยเหตุผลว่าเราต้องคัดกรองนะครับในการตรวจตรา <laughs> มาซื้อฝั่งนี้ได้นะครับฝั่งโน้นที่จะซื้อบัตรมาฝั่งนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลย สปอนเซอร์มาทางนี้นะครับสปอนเซอร์ อันนี้อะไรครับเช็คมวยใช่ไหม
จากโควิดแล้วก็อย่าลืมปลื้มปิติอธิษฐานจิตกลับไป แล้วก็ เมื่อเราสะสมบุญแล้วกลับไปที่บ้านก็อย่าลืมเอาบุญไปฝาก
นะครับ ก็ทุกท่านนะครับต่างก็ใจจดใจจ่อนะครับอยากมาร่วมชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยเรามีความจำเป็น
เดี๋ยวเด็กไหน
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับคนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทชมสองรายการนะครับทั้งมวยทั้งหมอลำนะครับมันจากคณะผู้จัดนะครับ ก็สืบสานอย่างที่
สร้างกำลังศรัทธากำลังเอาบานโตเนี่ย
ดูคอนเสิร์ตน้องเสร็จแล้วกลับเลย
ศิลปินที่มา
น้อง
หนีรวยเนี่ยปีรวยก็รับเหรียญจากเอาเรือ
ก็ เรา
ก็เตะโอ้เป็นแถวจะได้ไม่ลง
ที่ ผลงานใหม่ ครับซึ่งกำลังเป็นการเปลี่ยนแปลงครับ
ก็เตะจะติดตรงในรวยทำไมบาทคือเอา
ในวงการ หมอลำสร้างภาพยนตร์
เอาบอล บาทแล้วแต่เชื่อ
ครับจากบอสโจ ภาพยนตร์รุ่นคารอ
เป็นสร้าง
ไอ้นี่
ให้กับตัว
ครับ
ใช่ใช่มาช่วยกันถ่าย
เอง
ครับผมก็
เราเชื่อชม
มันไม่ทัน
มาแล้ว
เมืองงามในครูจัด
ครับหลายๆศิลปิน
บอกอายุเธอบอกความ
ครับที่มีชื่อเสียง
สบายใจ
ครับและก็
ก็จะ
อยู่เรางดทางโซเชียล
แบบอย่างเร่ เราจะเลือก
ครับถนน ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
เลือกเธอตาม
ครับ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแต่ตอนนี้ยังมา
แฟน ชมงาน
ที่ไม่เอาบานสะอาดซับ
ควบคู่กับทีมงาน ครับ
เรื่องเธอบนจะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
บนตรงตรงที่บนเยอะ
ทำจะเดินทางข้ามขึ้นมาและตอนนี้กับทางบริษัท
ยกให้ผู้ตายยกเลิก ที่มีการจัดมหรสพเฉลิมฉลอง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับที่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สปอนเซอร์ทางนี้เลยนะครับ
ฝากไว้ทุกกันเลยด้วยครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ในปีใหม่ การ ก็เอาบอล
ครับบนเวทีการแสดงขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ขอประทานอภัยสิ่งของนะ
อะไร ที่การ
ครับที่ช่วงต่ออย่างที่ท่านใดสิ่งใดที่เป็นใจและเกิดความชื่นชอบใจ
เล่ เอาบอล
เรามีบทจากผมแจ้งเพื่อให้เอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรม
เอ บานเอบานตก โตโตบานที่ที่
ของภาคอีสานเราอยู่ที่คนกันบนเวทีแห่งนี้ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณไปยังเจ้าภาพ
เรื่องที่ดี โอ้ไปจากแม่ ก็ว่า
และอาภรณ์
จะ
ได้รับ
เมื่อ
การแสดง
เอ็มร้อยห้าสิบ
สวยงาม
สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาเพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้น เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยบ้านโก้โจเยี่ยมบัณฑิตกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อยน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเดอสิพาเดอดังเดอ สาวน้อยซอฟของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก ขอขอบคุณทางคณะกรรมการผู้จัดงานทางท่านผู้นำ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 จุดแปด ขอพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี มั่งมีร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้
สวัสดีครับสี่ท่านผู้ชมครับ มันจะ
นะนะครับซื้อบัตรสองข้างทางนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมงาน นี้ก็ขายนะครับขายบัตรสองข้างทาง
ลงเลย อันนั้นสิบนาที
ของขวัญ
เข้ามาก็ไปเจอ
น้องเอ๋ยโอ้ โอ้ ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบอกเคย ไอ้มันโง่สมัครไว้รุ่นที่โสดนะ ไอ้ยังในความงามของเจ้าทุกวันแค่ฝันสองเราเป็นคู่ครองในแฟนพี่น้องกันได้ สั่ง
<laughs>
ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบอกเคย ไอ้มันโง่สมัครไว้รุ่นที่โสดนะ ไอ้ขอตัวจบ
เราขายบัตรทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อความรวดเร็วของเพื่อนพี่น้อง